สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอ้วนห่วงมะม่วงต้องฉีดวัคซีนผสมภรรยากังวลไม่อยากฉีดวัคซีนหวั่นเสียชีวิตหลังจากที่ไปอยู่เกาหลีกับภรรยาและลูกพักใหญ่แต่ล่าสุดนักแสดงหนุ่มอ้วนรังสิตเตรียมตัวบินกลับไทยแล้วแต่ก็มีแฟนๆหลายคนทักไม่อยากให้นักแสดงหนุ่มบินกลับช่วงนี้ได้ยินว่าเตรียมตัวกลับไทยแล้วประมาณวันที่1เดือนหน้าก็จะกลับแล้วครับแต่สถานการณ์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงพอดีว่าเดือนนี้ได้ฉีดวัคซีนครับก็คิดว่าถ้าได้ฉีดแล้วคงจะเลื่อนไปอีกสักหน่อยเพื่อรอฉีดโดส2ซึ่งที่นี่ฉีดไฟเซอร์กันครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงฉีดพร้อมมะม่วงไปใช่ไหมมะม่วงฉีดไปแล้วครับเป็นแอสตราเซเนกาต้องฉีดอีกทีวันที่30นี้เห็นว่าต้องฉีดเป็นไฟเซอร์แบบผสมแต่เขาก็ไม่ค่อยอยากฉีดเท่าไหร่เขากลัวไม่อยากฉีดแบบผสมเพราะว่ามันมีคนเสียชีวิตหลายคนเหมือนกันที่ฉีดแอสตราเซเนกาแล้วมาฉีดไฟเซอร์เท่าที่ได้ยินนะครับไม่ได้เสียชีวิตในทันทีแต่หลังจากฉีดไม่กี่วันไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นกับทุกคนแต่มันมีโอกาสเขาก็เลยกังวลผมคิดว่าเขาไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกครับอย่างของอ้วนเองก็ต้องฉีดผสมหรือเปล่าไม่ต้องครับเพราะว่าตอนนี้วัคซีนที่เข้ามาคือไฟเซอร์กับโมเดอร์นาหลายคนไม่อยากให้อ้วนกลับมาไทยยังอยากให้อยู่ที่เกาหลีมากกว่าตัวผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ไปไหนอยู่แล้วเลยไม่ค่อยห่วงอันตรายจากโควิดแล้วมะม่วงกับลูกก็ไม่ได้กลับผมก็คิดว่าจะกลับไปเพื่อดูว่าบ้านเป็นยังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้ก็ปลูกต้นไม้ใหม่อยู่ด้วยอยากไปดูว่าสร้างไปถึงไหนแล้วแล้วก็เลือกวัสดุปลูกบ้านด้วยที่ต้องรีบกลับไทยเพราะวีซ่าหมดหรือเปล่าผมเพิ่งไปต่อวีซ่ามาอยู่ได้อีก2ปีอีกอย่างหนึ่งอยู่ที่นี่แล้วรู้สึกว่าชีวิตไม่ได้ทำอะไรเบื่อมากเลยครับก็เลยอยากที่จะกลับไปเพื่อมีงานเล็กๆน้อยๆทำแต่ก็ยังไม่ได้คิดนะครับว่าจะกลับไปนานแค่ไหนกลัวว่าสถานการณ์พอเรากลับไปเมืองไทยแล้วเราอาจจะกลับมาคิดถึงคนที่นี่ก็ได้หรือสถานการณ์เมืองไทยอาจจะดีขึ้นแล้วมะม่วงกับลูกก็จะตามไปก็ได้ยังไม่รู้ว่าอนาคตเป็นยังไงแต่ผมว่ากลับไปก่อนคิดว่าผมควรต้องกลับมาที่นี่อีกรอบเพราะว่าเวลาเดินทางมะม่วงก็เดินทางกับลูกคงลำบากอีกอย่างคงต้องการคนช่วยถือของด้วยมะม่วงห่วงไม่อยากให้เรากลับไทยไหมเขาไม่อยากให้กลับเพราะว่าไม่มีคนช่วยเลี้ยงลูกไม่เกี่ยวกับสถานการณ์เรื่องโควิดส่วนข่าวในไทยผมก็ติดตามครับคือผมอยากกลับเมืองไทยต่อให้มันระบาดหนักแค่ไหนก็เถอะผมอยากกลับบ้านมันคิดถึงบ้านแล้วก็ห่วงด้วยครอบครัวอยู่ที่ไทยเพื่อนก็อยู่ที่โน่นอยู่ที่นี่ผมไม่มีใครมีแค่ภรรยากับลูกส่วนงานที่นี่ผมก็ไม่ได้มองผมคิดว่างานในเมืองไทยก็เป็นงานวงการบันเทิงรายได้น่าจะดีกว่าที่นี่แล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยเท่ากับอยู่ที่นี่ที่นี่ต้องแอคทีฟต้องดิ้นรนกันอยู่เหมือนกันขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ